<coughs> ช่วงนี้ฤดูหนาวแล้ววันคริสต์มาสค่อนข้างจะเข้ามาใกล้พอสมควร วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 23มันช่างเป็นฤดูกาลที่หนาวพอสมควร ผมชอบวันคริสต์มาสมากเลยนะ มันทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจถึงมันจะหนาวมากแค่ไหนก็ตาม แต่วันนี้มันยังไม่ถึงสำหรับผมมันยังไม่อบอุ่นขนาดนั้น แล้วก็แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถึงวันนี้จะหนาวขนาดไหน มันก็ไม่สามารถที่จะ ลบความโกรธของผมได้ ให้ตายสิ <laughs> มันช่างร้อนระอุเหลือเกิน เอาล่ะผมจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น โอเค ในวันนี้นะครับเพื่อนของผมเนี่ยมัน นัดกันไปดูหนังสไปเดอร์แมนกัน ใครก็รู้ใช่ไหมวันนี้วันที่ 23 มันเป็นวันที่หนังสไปเดอร์แมนจะเข้าในไทย ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปด้วยหรอก ผมแค่เห็นใน story ก็คือเพื่อนของผมคนหนึ่งเนี่ยมันนัดเพื่อนกันไป 4 คน ตอนแรกมันก็มาชวนผมด้วย แต่มา fuck up กูไม่ไปไอ้เหี้ยกูนั่งวาดรูปอยู่บ้านนี่แหละสัตว์รอดูแบทแมน เอาละแล้วทีนี้พอมันไปกัน4 คนปุ๊บไปดูหนังกันเรียบร้อย กลับบ้านมาไอ้เพื่อนผมคนนี้เนี่ยมันก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับ ซึ่งมันก็อายุเท่าผมแหละมันขับไปปื๊ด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 แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าคันเร่งของมันจะหลุดหรืออะไรสักอย่างขึ้นมา มันก็เลยเลือกที่จะ ถ่ายภาพมาให้ดูว่ารถของมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ส่งมาให้พวกเราดูแทน แล้วก็เล่าว่าเกิดส้นตีนอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เล่าว่า ร้านซ่อมอยู่ข้างหลัง แต่มันบอกว่ามันเพียงแค่คันเร่งหลุดเท่านั้น แค่ ต่อเสร็จใหม่ แค่ต่อเข้าไปใหม่มันก็หาย แล้วก็ตอนนี้ก็โทรเรียกแม่ ให้เอาไขควงมา ซึ่งผมดูภาพแล้วนั้นจากถนนเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ระเวนะ แต่หรืออาจจะไม่ได้อยู่ที่ระเวก็ได้ มันอาจจะอยู่สักที่หนึ่งแต่ผมมั่นใจว่าถนนแบบนี้นั้น ไม่มีในหนองตานาอย่างแน่นอน ไม่มีอย่างแน่นอน เพราะอะไรนะเหรอผมเคยไปหนองตานา แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออช่างมันเถอะไอ้เหี้ยตอนนี้กูเลยพูดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้สัตว์โอเคช่างมันเถอะแต่คุณรู้อะไรไหมมันโทรเรียกแม่ที่อยู่หนองตานา แล้วถนนที่มันอยู่เนี่ยผมมั่นใจว่าไม่ได้อยู่ในหนองตานาอย่างแน่นอน คือกูไม่เข้าใจอ่ะมึงกลายเป็นลำบากแม่อีกอ่ะแล้วร้านส้มอยู่ข้างหลังนะแต่มึงแบบกลายเป็นว่ามึงหยิ่งยโสอีโก้สูงขึ้นมาแล้วก็แบบอยากหาความท้าทายกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยคือมึงส่งมาตั้งแต่แบบอากาศแบบคือ <laughs> ท้องฟ้ามึงยังไม่มืดเลยแต่ตอนนี้มึงมืดแล้วไอ้เหี้ยคือคนฉลาดเขาไม่ทำอย่างนั้นไอ้เหี้ยคนฉลาดเขาแบบเห็นว่ามีร้านซ่อมใกล้ๆเขาจูไปแล้วมึงบ้าเหรอกูถีบแม่งไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาฟุ้งเฟี้ยวอะไรกูถีบเว้ยไอ้เหี้ย